ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะแนะนำตัวค่ะ
อ้าว
สายลับ-ภณ เหมวิทย์ครับผม
พลธนพลครับ
ค่ะเป็นไงวันนี้มันถึงวันบวงสรวงแล้ว
เป็นอีกหนึ่งวันดีครับ
ก็ อีกหนึ่งวันดี
อีกวันอีกอีกหนึ่งวันดี
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ที่จะแบบทุกคนจะได้รับชม
ครับผม
กับซีรีส์เรื่องรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับ
นี่เราเปิดเราก็เปิดกองถ่ายทำกันแล้วกี่คิวแล้วคะ
ประมาณสิบเอ็ด สิบสองคิวประมาณนี้ครับประมาณนี้
สิบสองใช่
เรียกได้ว่าเดินทางมาครึ่งทางหรือยัง
ประมาณนี้ เขาเรียกว่าประมาณครึ่งทางประมาณครึ่งทาง
ครึ่งยัง
ครึ่งเกือบ
ไม่แน่ใจเพราะถ่ายไปไม่รู้สึกว่ามันลดลงเลย
อืมครึ่งแล้วกันถือว่าครึ่งแล้วผมว่าครึ่งแล้วครับ
เออ
ครึ่งทางแล้วครับ
แล้วยังไงคะพี่พี่สายเป็นยังไงบ้างกับบทบาทเชฟ
เป็นยัง
ก็หนักช่วงแรกๆหนักช่วงแรกๆเพราะว่าช่วงแรกๆเป็นซีนเป็นอะไรที่ต้องทำเองต้องลุยเองแต่พอหลังๆพอแบบเรื่องดำเนินมาถึงมีพวกเขาเข้ามาอะไรเงี้ยครับเราก็เป็นการชี้นิ้วสั่ง
จริง คือเข้ามาเอะอะกอดอกแล้วก็เดี๋ยวอีกสิบนาที เตรียมให้เตรียมให้เรียบร้อย อย่างนี้เลย
เขาดู MasterChef เยอะไปหรือเปล่า
อะไรนะครับ
พี่สายเขาดู MasterChef เยอะไป
บทเขาเขียนมา
ไม่เขาดูเขาชอบดูจริงๆเขาชอบทำอาหารอยู่แล้วแล้วเขาพอได้จังหวะนี้เขาเลยทำอย่าง
เออ
แต่เมื่อ
นั้นจริง
เออ
กี้เขาพูดว่าเขาก็ได้แค่แบบเจียวเจียวตุ่มตุ่มต้มต้มผัดผัดนิดหน่อยนะ
ๆถ่อมตัว
เรื่องจริงเขาทำอะไรได้บ้าง
จริง โอ้ยทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะ หุนอุ่นตุ๋นต้นหนึ่ง พูดดิ
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งอ่า
นี่ ทำได้หลายอย่างผมผมเคยชิมมาแล้ว
ครับ
หลายอย่างแต่ว่าในเรื่องนี้นะเราได้เมนูเดียวนะผัดกะเพรา
เมนูเดียว
ผัดกะเพราผัดกะเพรา
ก็เป็นการฟิวชั่นกันไป
มันด้วยผมว่าผัดกะเพราอ่ะจริงๆแล้วมันสามารถ create ได้หลายอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเอาไปทอดไปนึ่งไปหุงผมว่าได้หมดเลยไปคลุก
อืม
ผมว่าผัดกะเพราเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยเลยก็ว่าได้ครับ
yes
ผมว่าเรื่องนี้อยากจะเผื่อเป็นถ้ามีโอกาสอยากจะผลักดัน
อยากจะไปผัดที่ต่างประเทศ
เออถึงต่างประเทศอะไรเงี้ยว่าแบบผัดกะเพราของไทยเป็นยังไงบ้าง
อ่า ใช่
เออแล้วความรักของเรามัน create ไปทางไหน
ความรักของเรามันเป็นแล้วแต่อารมณ์เหมือนเนาะ
ครับผม
เผ็ดบ้าง
ช่วงนี้ล่ะ
อืม
ช่วงนี้อะ
ช่วงนี้เหรอ ช่วงนี้เอาเอาล่าสุดไปเลยปะ ล่าสุดเน้นเผ็ด
อ๋อเผ็ดจริง
เอ้ยเน้นเพศยังไง
เน้นเผ็ดเน้นแซ่บ
นั่นพี่แบบ เออโต๊ะพงโต๊ะพังยัง
จริง ก็กินเขาเรียกว่ากินคลีนกินเรียบ
<laughs> ครับผม
กวาดให้หมด
ครับ
แปลแปลว่าแสดงว่าในสิบเอ็ดคิวนี้มีคิวยากไปแล้ว
มีไปแล้วแล้วก็ยังมีอีก
ครับ
เป็นยังไงบ้างคิวยากแบบ มันยากแค่ไหน
คือมันยากด้วย ด้วยความเป็นเชฟโอบปาวานยากด้วย
ครับผม
อ่า
ตัว character เอ่อเออใช้ส่ถาน
location สถานที หน้าเซตอะไรอย่างงี้มากกว่า
สถานที่ใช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 ่สถานที่มันจะแปลกๆนิดหน่อยครับมันจะไม่เหมือนปกติ
ใช่ใช่ อืมก็เกือบก็เกือบหงายหัวแตกไปแล้วรอบนึง
เออ ตกไปก็แข็งอยู่
เออ
เออไม่นิ่ม
อยากถามเชฟโอบว่าเนื้อปลาวาฬมันเป็นยังไงคะ
เนื้อปลาวาฬก็ นิ่มนะ นิ่มดี
ครับ
ดูละมุนดีนะเวลาเคี้ยวเวลาอะไร
ครับผมเออครับ ครับผม
แบบว่าปลาแกเขาก็จะมีหลายส่วนใช่ไหมเออ
ผมกินทั้งตัว
อ๋อ
ครับ
ค่ะแล้วเป็นไงคะปลาปลาวาฬตอนที่มันขึ้นเขียง
ครับ อ่าขึ้นเขียง เอาปลาวาฬขึ้นเขียงได้ด้วยเหรอปลาวาฬตัวใหญ่นะเออมันอยู่ในน้ำทะเลมันตัวใหญ่มันขึ้นเขียงไม่ได้
อ่า แล้วปลาวาฬร้องไงอะ
อะ
ปลาวาฬร้องยังไง
ร้องเหมือนที่พี่ร้องให้ฟังเมื่อวานนี้ โอ้
อยู่ข้างหลังอะสมองไปหมดแล้วนะแค่ถามเฉยปลาวาฬร้องยังไงอะ
เออปลาวาฬปลาวาฬมันเป็นคลื่นความถี่
ร้องเมียวปะ
อะไรนะครับ
ปลาวาฬร้องเมียวอะ
ไม่เมี้ยวปลาวาฬเป็นคลื่นความถี่อยู่ในทะเลใช่ไหมปลาวาฬตัวจริงๆมันอยู่ในทะเล
เออแต่มันร้องได้สอนไปแล้วเมื่อวานลองดู
เป็นคลื่นความถี่
ไหนพี่สายสอนยังไงอะพรพี่อยากรู้เลย
อู้
ร้องยังไงนะปลาวาฬร้องยังไงนะพล
เออเดี๋ยวลองดู
อ่ะ อู้
อุ้ย
งั้น
เออคำถามต่อไปดีกว่าครับ
อ่ะงั้นก็ถามเชฟเวลามีดบาดร้องไงคะ
อู้
อันนี้คือสัมภาษณ์ตลก
ไม่เราเราเราจอยๆอยู่แล้วเราไม่
อ๋อจะจอยอยู่แล้วมีดบาดร้องอะไรนะ
อู้
ประมาณร้องไงนะ เราจะได้รู้ไงอ๋อโอเค
โห โดนเข็มทิ่มมาเนี่ย
เออโดนเข็มทิ่ม
เอาเหรอ
เข็มนี่โอ้โหไม่เว้นเลยนะ
มีดบาดหรือเปล่า
อะไรนะ
มีดบาดปลาวาฬอย่างนี้หรือเปล่า
น่าจะมีดแทงมากกว่า <laughs> อย่างนี้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ล้างจานล้างมีดอยู่นะ
อ่
เอ
เออมีด
า
อ
เออเรามันลื่นมาแกล้งให้ตกใจอย่างเงี้ย
โอเค
อ่าเรียกได้ว่าการมาเล่นเรื่องนี้มันเป็นการเพิ่ม skill การทำอาหารของเราหรือเปล่าเพราะว่าพี่เห็นแบบคุณต้องมีแบบไปเรียนเวิร์กช็อปกับเชฟอะไรอย่างนี้ด้วย
เพิ่มอยู่แล้วครับเพิ่มเพิ่ม
ใช่ใช่เพิ่มอยู่แล้ว
ซึ่งปกติเอาจริงๆแบบทำก็ไข่ดาวไข่เจียวข้าวผัดซะส่วนใหญ่แต่พอมาเวิร์กช็อปจริงแล้วแบบพอเข้าครัวเตาครัวมันต่างจากเตาบ้านเลยครับเตาบ้านเตาบ้านจะแบบไฟไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้วคุมยากกว่าแต่พอเข้าครัวแล้วไฟมันแรงคุมง่ายผัดอร่อยกว่า
ใช่ อืม
จริงก็เลยแบบสนุกเลยครับได้ skill มา
ระหว่างคุมไฟกับคุมเชฟอันไหนคุมง่ายกว่ากัน
ผมว่านะเอาจริง
ใครคุมใครพูดดี
เอาจริงคุมเชฟง่ายมากสำหรับผมนะ
ยังไง
โอ้โหก็อยู่แล้วว่าใครเหนือกว่า
ๆโน่โถเอ้ย
ผมพูดเลย ใครใครใครแล้วเป็นผู้นำปาวานอยู่แล้ว
เออ
แน่นอน
แล้วถ้าปาวานต้องเรียกเชฟอบเรียกยังไง
อะไรนะ
เรียกเชฟอบต้องเรียกยังไง
ปาวานเรียกเชฟโอบเหรอต้องแบบ
เรียกเรียกเวลาแบบอยากให้เขามาหา
เรียกใช่ไหม กระซิบ
ว่า อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องเรียกหรอกเดินมาพูดเลยดีกว่า
อืม กระซิบไง
เออ
กระซิบ
แล้วถ้าพอแล้วถ้าพลต้องเรียกพี่สายอะเรียกไง
คนต้องเรียกไปสาย โยนมาเรียกไปสายบอกไอพี่สาย มันนี่เนี่ย
อ่ามาไหม
ครับผม
เออ
เนี่ยนะ
ทำไมอ่ะทำไมพี่พี่สายจะไม่สู้น้องเลยเหรอ
มันไม่ใช่ไม่เอาดูเสียงเขาเนี่ย
อ่าอ่าเชฟอบเรียกปาวานเรียกไง
อยู่แล้ว
เชฟอบเรียกปาวานเหรอ คุณ คุณ
แล้วเขาจะมาเหรอ
เขามาเขาต้องมา
แล้วคุณไหนคะ
อืมคุณไหนคุณไหน
คุณปลาวานนะ
เออ
อืมเอ้ยแต่จำเสียงอย่างเงี้ยไม่มาไม่มา
ไม่มา
เรียกยังไงอะเอายังไงต้องเรียกยังไง
นะ ต้องบอกคุณประวานครับ
เอาเอาตอนไหนเอาตอนแรกหรือตอนหลัง
อะไรนะ
หลังๆเหรอ
เอาหลังเลยยังไงทุกคนดูจบมันหลังอยู่แล้ว
หลังๆก็คุณปลาวานครับ
นี่ถูกต้องอย่างเงี้ยเสียงที่ถูกต้อง
อ่า
เออแต่ถ้าพี่สายเรียกคนหลัง
เรียกพลเหรอปกติไม่เรียกพลเรียก จุ้ม
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
เขาเขาชอบเลียนเสียงจุ้มเหม่ง
อ๋อ
ก็เลยเรียกเขาจุ้ม
ตอนแรกๆตอนแรกที่เข้ามาใหม่ๆผมผมใช้เขาเรียกในในดิสในดิสเป็นหน้าจุ๊บเหม่ง
ใช่ใช่ รู้จักแรกๆอืม
แล้วคุยคอกันอย่างนี้ก็จะบอกว่าจุ๊บเหม่งมีอะไรจุ๊บเหม่งมีอะไรอย่างเงี้
อ่า เออ
เฮ้ยแต่รู้ป่ะจุ๊บเหม่งล่าสุดอะซนมากเลยนะไปทำเสาที่ไหนไม่รู้หัก
ยจะแกล้ง
ใช่ใช่ใช่ ลองลองพูดถึงเหตุการณ์นั้นหน่อย
พูดหน่อยดิอยากรู้ เรามันจอยจอยอยู่แล้วคน
โอ้เรามันตามนะ <laughs> เรามันตามเลยล่ะ
ไม่มันมีเมื่อกี้เมื่อกี้มี เอส เอ็ม เอส จากทางบ้านมาว่า อุ้ยคนไปทำเสาหักมา
เอาความรู้สึกตอนที่แบบจับเสาก่อนก่อนที่จะทำมันหักอะ
เราเราไปจับเพราะเราอยากอะไร
คือ คือด้วยตอนนั้นมันอ่าเขาเรียกเป็น mock up ในการถ่ายถ่ายถ่ายเออเขา
เราคิดว่ามันพิงได้เหรอ
ผมคิดว่ามันเป็นเสาจริงๆที่สามารถ
อันนี้อันนี้ก็พิงได้นะลองดู
ผมเข็ดละผมเริ่มระแวงทุกอย่างละแล้วผมคิดว่ามันมันโหนได้แบบเราจะโหนแบบเท่ๆคือเราแบบเหมือนอยู่ในนิวยอร์ก
แล้วเราจะโหนทำไมอ่ะเราเป็นคนนะ
เออสไตล์นิวยอร์ก
แบบ
นิวยอร์กเขาก็ไม่โหนเสาเล่นกันนะ
พอสับไอ้
อ๋อเข้าใจละเขาอยากจะเหวี่ยงแบบดูแบบดูแบบเท
ใช่เหวี่ยงแบบเหวี่ยงแบบเออ่
อ่
ๆแล้วเป็นไง
อะไรอย่างงี้
า
พอสิ่งที่ทำ
เอาภาพสวย
ใช่
สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็น
คนละอย่างเลย คือโหตกใจแบบ ใจหายอ่ะคือผมกลัวอย่างหนึ่งนะไปทำของเขาพัง
เออ
<laughs> ไม่คิดไม่ฝันแล้วคือแบบ
แล้วพังไหม
ผมติดตามดูเขาซ่อมได้เขาซ่อมได้ผมก็แบบเออโพสต์ในใน X ว่าแบบเอ้ยขอกราบขออภัยทางทางลูกค้าด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
เออ
เออผมยังขออนุญาตแก้ตัวนะครับ
ระหว่างกลัวพังกับอายอะไรเกิดก่อนกัน
ผมว่าแว็บแรกมันพังแต่สับที่เหลืออายล้วนๆอายจริงๆแล้วคือคนอยู่เต็มแล้วผมแบบ
เออ
แล้วต้องอยู่ในงานอีกนานเลย
อยู่ในงานต่อไปคือภาพในหัวผมห้องเย็นปะวะ <laughs> ห้องเย็นจะมาหรือเปล่าเนี่ย แล้วซึ่งตอนเนี้ยห้องเย็นมอง
แต่เหงื่อแตกก่อนนะก่อน
ห้องเย็นมองผมอยู่ตอนเนี้ย
อ๋ออ๋อ
ถึงว่าแอร์มันเย็นๆแปลกๆเมื่อกี้
แอร์มันเย็นๆแปลกๆเกี่ยวกับ
ไปทำของพังไงแต่ดีก็ต้องตามมาจัดการหรือเปล่า
เออ
คือแต่ว่าผมผมบอกทางลูกค้าแล้วครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะคิดบัญชีอะไรเนี่ยเออได้เลยครับทาง
ที่พี่เอ
เออไม่ครับทางเออบัญชีสายลับหิมวิทย์ครับ
อ๋อ
แต่โชคดีว่าลูกค้าใจดีครับ
ลูกค้าใจดีที่จะเก็บจริงๆใช่ไหม
พี่พี่สายรู้สึกยังไงตอนที่เราแบบรู้ว่าน้องแบบป้าบไปแล้ว
คือขอไปตามดูได้เลย
มันมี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 กล้องหนึ่งจากแฟนคลับเห็นหน้า
มี เห็นหน้าเห็นหน้าอย่างเงี้ยคือผมเนี่ยพระโหทุลักทุเลเสาอยู่บนบ่าละหน้าพี่สายเงี้ย
ถ่ายนะ เออ คือตอนนั้นน่ะเหวอ
อ่า
ครับผม
เหวอตอนนั้นเหวอครับเพราะว่าคือ เราจังหวะนั้นนะผมหันไปทางสักทางหนึ่งแล้วหันกลับมาปุ๊บเจอเขาตอนที่แบบเสาหลุดออกมาแล้ว เราก็แบบตกใจแล้วก็คืออยากไปช่วยนะแต่ มันไม่ว่างมันเหวออยู่ร่างกายมันแข็ง
ขำไหม
ขำพอรู้ว่าพอเขาพอจังหวะเราเหวอ
ทำไมเราไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเราก็ซูมเข้าซูมออก
ไม่อยู่กับตัวไงโทรศัพท์อ่ะ
เออ
ดีละ
ถ้าอยู่นี่ก็เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน
เออ
เกือบเป็นมีมละ
รักแบบเนี้ยเราเก็บไว้พอเบิร์ดวันเกิดปุ๊บก็แบบซูมเข้าซูมออก
เจอกันวันเกิดอืม
ผมว่านะในตอนนี้โซเชียลเต็มไปหมดละผม
รับรอง birthday ของปีนี้นะก็คือทุกคนจะเอาคลิปเนี้ยของคุณมา happy birthday คน
เดี๋ยวทำทำเค้กอ่ะเค้กที่เป็นเค้กแบบตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยเป็นพลโหนเสา
คือตอนนี้เป็นฉายานี่นะพลเสา <laughs> พลเสาหักอ่ะ
พลเสาหัก
เออเราควรไปซื้อเสาให้น้องโหนไหมน้องอยากโหนเสา
เอาไหมสักเสาหนึ่ง
ฮะ ฮะนี่ไงเสานี่ไง อันนี้ให้เป็นเสาเดี๋ยวโหนเสานี่เอา
ไม่
แต่ถ้าโชว์เป็น insert ใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวพลจะโหนพี่สายโชว์นะ อ่ะสุดท้ายให้พลฝากซีรีส์เลยนะ เดี๋ยวพลอื้อใส่พี่ทำไมก็ที่พี่ทำตามที่มันบอกไง
อ่าโอเคครับฝากด้วยนะครับซีรีส์รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับก็จะออนวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเวลาสี่ทุ่มสิบห้าครับ
ครับผมแล้วก็ติดตามเวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI นะครับหรือว่าเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ครับเวลา ห้าทุ่มสิบห้า ครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกให้พวกผมสองคนด้วยนะครับรวมถึง
Welcome to Star Society.